ตัว น้ำจุ่ม ป๊าป๊าไม่ให้ค่ะ
ไม่ให้ถ่ายเหรอ โอเคโอเคป้าไม่ถ่ายละ
ได้อยากกินตำไม่
อยากกินกัมมี่เหรอ ไหนต้องพูดก่อนพูดตามป๊านะ ไทก้าอยากถ่ายรูปครับ
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารโปรดทราบสายการบินแอร์เอเชียบินคุ้มเฟือง 9 6เที่ยวบินที่
โอเค
FD 3091 FD 3091ขณะนี้เครื่องพร้อมแล้วจะออกเดินทางไปยัง
ไทก้าให้ป๊าป๊าถ่ายรูปได้ครับ พูดสิ
ไม่
ภูเก็ตณประตูทางออกหมายเลข 56 เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของ
ได้อยากได้คน
นี่ไง
โรคโควิด -19 สายการบินขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านปฏิบัติตามมาตรการการ
ต้องบอกก่อนไทก้าอยากให้ป๊าป๊าถ่ายรูปครับ
ให้ป๊าป๊า
เว้นระยะห่างทางสังคมอย่างน้อย 1 เมตร
ให้อยู
ค่รับผม
ในขณะที่การสำรวจบัตรที่นั่งและระหว่างเดินทางไปยังเครื่องบินเพื่อความสะดวกแก่ผู้โดยสารเจ้าหน้าที่การเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามโซนแถวที่นั่งซึ่งจะเริ่มจากด้านหลังเครื่องไปยังด้านหน้าเครื่องในลำดับแรกขอเรียนเชิญผู้โดยสารในโซนที่
ป๊าหยิบให้ เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวหยิบก่อนเดี๋ยวหยิบก่อน
2 แถวที่นั่งที่ 20 ถึง 31 แถวที่นั่งที่ 20 ถึง 31 ขึ้นเครื่องได้ก่อน
ไม่แกะเล็บลูกไม่กัดเล็บด้วย
และตามด้วยผู้โดยสารโซนที่ 3 แถวที่นั่งที่ 6 ถึง 19 และโซนที่ 1 แถวที่นั่งที่ 1 ถึง 5 ตามลำดับ เพื่อความสะดวกในการตรวจบัตรที่นั่งกรุณาแสดงบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางโดยเปิดหน้าที่มีรูปภาพพร้อมบัตรที่นั่งเพื่อแสดงแก่เจ้าหน้าที่และลูกเรือณประตูทางออกไอเชียเสียใจมากกว่าเรียนความเป็นคนสำคัญขอบคุณครับ
อือหือค่อยๆกินนะลูก
เดี๋ยวยังไม่หมดปากเลย
เออไอชิ้นแรกยังไม่หมดเลยช้าๆเดี๋ยวติด คอ
Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to AirAsia Flight 3091. FD 3091 bound for Phuket is ready for boarding to the boarding gate number 56. Due to the pandemic of the COVID-19, please kindly ensure that you keep a social
จะเอาอีก
เจ้าอีกเห รอ
distancing from the other guests while you are the boarding processes.
ค่อยๆ เคี้ยวเคี้ยว
When boarding your passport number, which can be found on the boarding pass.
ก่อนในปากอ่ะ
At this time, we would like to invite passengers in zone number 2 from row number 20 to 31, from row number
ฟังนี่ เขาพูดอะไรอ่ะข้างบนอ่ะ
จะ
20 to 31 to board gate, and followed by passenger in zone number 3 from row number 6 to 19 and zone number 1,
อ่า
ไทก้า
row number 1 to 5.
ไทก้าชวนป๊าป๊าเล่นเกม ยัง
Please have your passport and photograph and show the boarding pass ready for inspection by our staff in cabin crew.
50อ่ะ ห้า ทำไง ไอ้นั่นมัน 10
Once again, please ensure the social distancing and all flight.
5 เอาละ 1 2 3 10
10
5
5
เออ 10
10
เออ
โอ้เกมโปรดป๊าป๊าเลยนะ ค่อยๆกินนะจะหมดแล้วเนี่ยรีบกินเดี๋ยวหมดไม่มีกินแล้วนะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณธรรมรัตน์คุณธรรมรัตน์ผู้โดยสารเดินทางในเที่ยวบิน FD 3374 FD 3374ออกเดินทางไปยังอุบลราชธานีกรุณาแสดงตัวขึ้นเครื่องบินด่วนค่ะณประตูทางออกหมายเลข 55 ประตูทางออกหมายเลข 55 ขอบคุณค่ะ
ไอ้อ้วนเลย ค่อยๆเคี้ยวหน่อยเคี้ยวเคี้ยวสิ
และในขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารในโซนที่ 3 ครับโซนที่ 3 แถวที่นั่งที่ 6 ถึง 19 แถวที่นั่งที่ 6 ถึง 19 ในเที่ยวบิน TFG 30910 ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลข 56 ครับ
ไม่
Thank you for your
ถ่า ย
this time we would like to invite passengers in zone number 3 from row number 6 to 19 from row number 6 to
ป๊าไม่ ได้ถ่ายหน่อยป๊าถือโทรศัพท์ไว้เฉย
แม่ป๊าป๊า
19 of Malaysia flight FD091 bound for Phuket International Airport.
ป๊าไม่ได้ถ่าย <laughs>
Escort to the gate number 56. Thank you.
มวนท้องสุดๆ
เฮ้ยปวดอื้อเปล่าทำท่าอย่างเงี้ย
กินข้าวยัง คุณน้าไปอื้อเปล่าอื้อห้องน้ำไปเปล่า ปวดอื้อปะครับ ปวดปะครับ
ดูสวดทรง
ไปอื้อเปล่า
ช่วงเวลานี้เลยด้วยปกติแล้วเนี่ย
ไม่อื้อนะอื้อบอกมามีนะมีพาไปอื้อห้องน้ำโอเค แต่แม่เนี่ยแหละปวด
อ้าวยังไม่ไปเหรอ
กินอาหารเช้ายัง ปวดแต่ไม่มาเพราะว่ากินกาแฟไปมันเลยปวด
โคตรทรมานอ่ะ
ที่บนเครื่องเลย อร่อย เพราะพี่นัท
อุ๊ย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 
กูตก
กูตกแล้ว
ว่าขึ้นเครื่องมาแล้วมั้ง
อยากเล่นตัวไหน
ไม่ได้หรอก
ป๊าตั้งให้อ่ะ
สีเขียว
ผู้มีเกียรติครับ อีกสักครู่เราจะนำท่านลงสู่ท่าอากาศยานปลายทาง
อ่า มันไม่ขายแล้ว
กรุณานั่งประจำที่กดปุ่มเพื่อปรับพนัก
อยากไปค่ะ
เออเดี๋ยวกง
เก้าอี้ให้อยู่ในตำแหน่งตรง รัดเข็มขัดที่นั่งให้เรียบร้อยพับเก็บโต๊ะหน้าที่นั่ง
มา มาเร็ว บอกแม็กจะถึงแล้ว
โอ้โห จำแจมจำแจมเหรอ Morning
ชิลป่ะน้ำเย็นนะ หรือว่าน้ำอุ่น
เดี๋ยววันนี้ว่ายน้ำกับป๊าไหม เอาเปล่า ไทก้าหน้าเดียว
ป้าเนยสวยป่ะ แล้วป้าแจมสวยปะ ดูทำหน้าโคตรกระลิ้มกระเหลี่ยเลย แล้วมามีสวยปะ ใครสวยที่สุด
ป้าแจมและกิมมากิมสวยไหม
อ้าว ไทก้า ลืมฉันเหรอ
กิม
ใครสวยที่สุด
กิมไม่สวย
ให้พูดใหม่ใครสวยที่สุด โอเค
มันมีชุดเด็ก
<laughs> ชุดเปียก
ชุดมันมีเปียกเหรอหรือว่าชุดก้าอ๋อชุดก้ามีถกแขนให้
กา
อุ้ยไส้เดือน <laughs> ไส้เดือน
ไม่ใช่ไส้เดือนบอกมามีนี่ว่าป้าสอนว่าอะไร
มันคืออะไร ไส้เดือน
เมื่อกี้ป้าสอนว่าอะไรตะอะไร
What is this? ตาเดือน
ตะขาบ
ตะขาบ ไม่ใช่ไส้เดือนเหรอ
ตะขาบ
ที่มากิ้งกือ ทุกคนช่วยตอบหน่อยค่ะว่านี่คือกิ้งกือไส้เดือนหรือตะขาบ
ตะขาบ
ไส้เดือน อุ้ยตรงนี้มีที่อาบน้ำด้วยค่ะ
ขาเยอะเชียว
จุ่มจุ่มจุ่ม
ต้อง รีวิวห้องพักให้เขาก็ได้มั้ง
ตื่นเต้นตื่นเต้นโหย
ดีใจไหม
มีของขวัญด้วยโอ้โห
ทำไมจ้าไม่แกะเองอ่ะ
ทำไมไม่ให้เจก้าแกะเองอ่ะ
มันแกะยาก
โอ้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น แต่เช้าแต่เช้ากงสายเปย์
อะไร
เว้ย
ขนาดอากงแกะยังแกะ
ทานข้าวยังเมื่อเช้าทานข้าวยัง ทานข้าวแล้วครับ นี่มาทวงของขวัญแต่เช้าเชียว ดูที่อะไรอ่ะ อาม่าอยากดูมันมีอะไรบ้างอ่ะ
มันไม่หยิบออกมาทีละอัน
ดูสิ
มีกี่อันดูสิ
โอ้โหเยอะมากเลย
เยอะไหม
ตัวอะไรมั่งอ่ะลูกดูสิ
อยากแกะอันไหนก่อนอันแรก
อันนี้แหละ
อันนี้แรก
นี่แหละ นี่ตัวอะไรอ่ะ
ตัวแมว
ดูจีดูจีดูจี
ว้าว
ตัวอะไรอ่ะ
สุดยอด
มาดูจี ก้าตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรครับ
อันนี้ด้วยป่ะแกะด้วยป่ะ แกะหมดเลยเหรอว้า
ว้าว
ว โอ้โหคุณนุ๊กปี้เล่นอะไรเนี่ย
เอาตรงนี้
เอามา
ตัวอะไรไหนบอกมาสิ
สนุปปี้ไง
ให้เขาพูดเขาพูด
พี่ยังไม่จะเย้
โอ้โห้
ปี
เยอะแยะเลย
มีด้วยเปล่า
ไม่ต้องแกะแล้วมั้งพอแล้วมั้ง แกะไหม
แกะอีกอันนึงนะอันสุดท้ายแล้วนะ เย้
เอ๊ะ
สุดยอด เอาวางดีๆ อันนี้วางไม่ได้
ขออาม่าตัวหนึ่งได้ไหมครับ ลูก ขออาม่าตัวหนึ่งได้ไหม ทำไมอ่ะ ขอตัวหนึ่งก็ไม่ได้โอ้โหมีกี่ตัวเนี่ยนับสิ 2 3 4ตัวเลยโอ้โหขอตัวหนึ่งก็ไม่ได้
ชอบไหม
ไหนบอกอากงที่ชอบปะ ชอบ นางเพิ่งตื่นนางเลยไม่ค่อยพ
เย้แหววูแหววแหววแหวว
ด
นี่อันนี้ก็ทำได้แหววแหววแหววไปไหนมาครับแหววแหววแหวว เอามันมาผูกติดต่อกันไหม มันต่อกันได้ไหม
ได้
จริงเหรอ ไม่ได้หรอกมันไม่มีที่ติด มันแกะไม่ได้เนี่ยมันแกะไม่ได้
อากงใจดีไหม ใจดีไหมใจดี ขอบคุณครับกงยังเนี่ยขอบคุณครับยัง
แกะไม่ได้
ขอบ คู่แฝดคู่แฝดหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
ไหนกองตัวนี้ที่มันแกะได้เปล่านี่ ก็แกะไม่ได้เหมือนกัน แต่กงว่านี้มันเหมือนจะแกะได้นะมันเป็นที่ของเป็นเกลียว
ไทก้า ไทก้าไทก้าว่าไทก้าหล่อเหมือนใครอ่ะหล่อเหมือนใคร หล่อเหมือนใคร
หมดกับป้า
อ้าวเหมือนป๊าป๊าเหรอไม่เหมือนอากงเหรอหล่อเหมือนใคร
นี่ได้แล้วก้าได้แล้วเอามาเอามาเอาอันนี้มา
<laughs>
นี่ของรวมกัน เอาออกเปล่า เอาออกมาเอาออกให้
ได้เอานี้ต่อจาน
เอาไหน
อันนี้
เดี๋ยวกงดูก่อนมันทำได้เปล่าบางอันมันก็ได้บางอันก็ไม่ได้นะ ขนาดกงทำยากเลย เอาไหนมาดู ไหน
เล่นน้ำดีกว่าปะ
อันนี้อันไหนต่อ
จะไปตกกอ
จะไปก๊อกก๊อกกับแปดไป
จะให้หนู อาจจะไปตกก่อน
คงเปิดม่านก่อน โทรศัพท์เปล่าโทรศัพท์เปล่า
ดูอะไรอยู่ ตัวอะไร กบ อุ้ยกบสีบลู นี่
สีบูสีบู
ถ้าเราโดนตัวนี้กัดเราจะกลายเป็นสไปเดอร์แมนไหมนะ ดูดิใหญ่แมงมุมอ่ะ
แมงมุมอยู่ตรงไหน
อ้าวนี่ไงแมงมุมลูก
เออกลับพรุ่งนี้กลับพรุ่งนี้
อยากเอาอันนี้
ใช่ อันนี้ของป๊าป๊าลูก โอเคได้เลยเพื่อนเดี๋ยวโอ